นี่นะคะทุกคนเราได้อาหารให้หมาละ บูบี้ เธอไม่ใช่เจ้าของบ้านนะเธอ เธออย่ากอนเพื่อน เขาเกรงใจเธอนะรู้ไหม เขากลัวฉันจะตีเขานะ อืม ฉันจัดการเธอก่อนเลย หยุดนะบูบี้ เฮ้บูบี้ไม่รู้มารยาทเลย ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ตัวเองเป็นแขกจะกินก่อนได้ยังไง บูบี้ เอ นี่อ่ะโอ้ บูบี้นี่งามแล้วเด้อเนี่ยกินเข้าไป แม่เช้ามาก็รู้จักมากินเนาะ เจ้าของไปไหนล่ะวันนี้หืมอ่ะ ข้าว กินข้าวบ้าง กินแต่กลับอ่ะอ่ะมันจะเอาครึ่งกันไหมนี่อ่ะบูบี้อ่ะดำดำอ่ะอ่ะเงินเอาไอ้บูบี้ถอยไป เดี๋ยวเขาแย่ง ถอยไปลูก เออ ถอยไป ถอยไปอ่านแอบตรงเสานะ เออ กินตรงนั้นแหละ มากินกับเราสองวันแล้วนะคะทุกคน เมื่อวานก็อยู่ทั้งวันจนเย็น เย็นมาก็ให้ตอนเย็นประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแล้วเราก็ปิดบ้าน ปิดบ้านแล้วก็พอ พอออกมาเข้าห้องน้ำประมาณสี่ทุ่ม ก็ไม่อยู่แล้วกลับบ้านตัวเอง เช้ามาก็นี่ก็ประมาณสิบโมง เก้าโมงสิบโมงถึงได้ขึ้นมาเออไม่ใช่ขึ้นมาถึงได้มาบ้านเรานะคะ เราก็แบ่งให้ เขายังเด็กอยู่เนาะก็เราไม่รู้ว่าที่บ้านเขาว่าได้กินอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าของเขาตัวคนเดียว ไม่รู้ว่าบางทีเขาทำกับข้าวหรือเปล่า แต่ว่าน้องอ่ะผอมไปมากนะคะ เห็นเมื่อวานเนี่ยจากจากที่เห็นสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ก่อนอะน้องอ้วนกลมน่ารักมากเลย แต่พอเห็นเมื่อวานนะ คือแบบเจ้าของเขาบอกว่ามันร้อน <laughs> มันเลยผอม พี่ทำไมหมาพี่ผอมจังบอกว่ามันร้อนหมาเลยผอม นี่นะคะ แล้วก็แซวนะคะเมื่อวานตามแซวอยากกินอยู่ เราถืออะไรไปกินตอนไหนก็ตามไปกินอยู่นะคะเมื่อวาน สงสารน้อง แล้วก็เล่น เล่นอยู่นี่ทั้งวันเมื่อวาน ไม่ว่าใครจะกินอะไรก็ตามไปแหละเผื่อจะได้กิน กินยำแล้วมันก็จะมีกุ้งใช่ไหมหัวมันเราก็จะไม่ได้แกะออก เราก็ทิ้งหัวก็กินหัว ปูม้าก็ แทะ เปลือกปูม้าอยู่ แล้วก็ให้ข้าวสวยข้าวสวยเปล่าๆค่ะเมื่อวาน ข้าวสวยเปล่าๆเอ่อใส่ แหนมแหนมเนื้อแหนมเนื้อ เล็กน้อยแหนมเนื้อเล็กน้อยนะ กินจนหมดเลยป้าวะ ไปอดอยากมาจากไหนวะ นี่ แล้วก็ให้ข้าวเมื่อเมื่อเมื่อเช้าโอ้ยเมื่อเย็นเมื่อวาน ให้ข้าวเยอะเยอะกว่าเยอะกว่าให้วันนี้นิดนึง กินหมดเลยกินหมดแบบ กินหมดแบบเร็วกว่าหมาโตเราอีกอะ่ะ อืม ให้ตอนแรงตอนเย็นเมื่อเมื่อวานอะ กินหมด กว่า พวกใหญ่ๆนี่อีกพวกตัวใหญ่นี่อีก กินหมดเร็วแล้วก็ หาเล็มหาเล็มในถ้วยเขาอะนะ เออ เมื่อคืนนะ แล้วเราคิดว่าน่าจะนอนนี่แหละวะ เพราะว่าเราก็นอนเปนอนอะไรเล่นแถวนี้เนาะ เขาก็ไม่กลับนะทุกคน เขาเห็นเราอยู่เขาข้างนอกเขาก็ไม่กลับนะ พอเราเข้าข้างในถึงแอบกลับสงสัย <laughs> พอออกมาดึกๆบูบี้หายละ เช้ามาเมื่อกี้มาแบบ มาแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะทุกคน <laughs> หยอบหยอบมา นอบน้อมมาเลย อันนี้น่าจะกินไม่หมด เพราะว่าวันนี้ใส่ผัดกะเพรา เมื่อวานมันจะมีแบบต้ม ต้มเนื้อหมูอะแล้วลวก ไม่ใช่ต้มน้ำเนื้อหมูลวก แล้วเอาไปทำยำแล้วเก็บไว้ ใส่อาหารตอนเย็นให้หมา น่าจะเหมือนแบบข้าวต้มอะไรเงี้ย มันก็เลยกินหมดเลย แต่วันนี้ก็น่าจะเล็มๆไปเรื่อยๆแหละจนหมดวันนี้ โอเคเนาะบูบี้เนาะ